สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Dream Motor อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยผมชาญชัยวันนี้ก็ยินดีที่จะนำเสนอรถเรื่องราวของรถบรรทุก เหมือนเดิมนะครับแต่คันนี้นะครับขอนำเสนอเป็นรถกระบะบรรทุกพร้อมคอกนะครับซึ่งจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นรู้สึกจะรีวิวเป็นหัวชัสซีแต่วันนี้ผมได้แต่งองค์ทรงเครื่องของเขาให้เป็นรถที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็คือผมใส่กระบะพร้อมคอกอย่างสวยงามเลยนะครับเป็นกระบะคาโก้ตัวนี้จะเป็นรถ ปีพ.ศ. 2548 นะครับที่ผมเคยแจ้งไว้แล้วก็เครื่องยนต์150แรงม้านะครับความยาวของกระบะอยู่ที่5เมตร60เซนนะครับรถสภาพคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบทุกรายการผมนำมาจัดใหม่แต่งใหม่ทุกสัดส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแอร์ทุกอย่างก็ติดตั้งใหม่ทุกระบบเลยนะครับของแอร์ผมทำใหม่หมดเลยเดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับว่า ความสวยงามความเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับดูภายในเขานะครับอันนี้ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆนะครับภายในห้องโดยสารต่างๆผมก็ยัง <coughs> ไม่ได้ทำสีนะครับยังเป็นสีเดิมของเขาตอนที่มาจากห้างสติกเกอร์อะไรต่างๆก็ยังเป็นของเดิมนะครับ วิทยุวันนั้นผมเป็นหนี้อยู่วันนี้ผมก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เป็นชนิดอย่างรุ่นใหม่ให้เลยนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็ <coughs> วันนั้นที่ยังรีวิวไปยังไม่มีก็คือเรื่องราวของกระบะนะครับวันนี้ได้สมใจแล้วครับ เป็นกระบะ5เมตรครึ่งนะครับมาทำสีใหม่ก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับกระบะลูกนี้ผมถอดลงจาก FRR 5เมตร60นะครับแล้วผมก็โยกมาใส่รถคันนี้ก็ปรากฏว่าได้กระบะ พร้อมใช้งานจริงๆนะครับแล้วก็ วันนั้นผมก็ได้แจ้งไปแล้วอุปกรณ์ต่างๆภายในช่วงล่างนะครับรถคันนี้ก็ถูกเซตไว้ใหม่ตามมาตรฐานของดรีมมอเตอร์ทั้งหมดนะครับไม่มีขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงล่างคันนี้สมบูรณ์มากนะฮะเราลองถัดมานิดนึงครับน้องเจมส์ก็ส่วนท้ายนะครับก็อยู่ในสภาพที่สวยงามเราไปดูภายในกระบะเห็นไหมครับ ทั้งคอกทั้งพื้นก็แลดูอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับมีเหล็กฉากกันแบะให้เรียบร้อยมีโซ่คล้องกันแบะของแผงข้างให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายก็แหมรู้สึกว่าจะเท่นิดนึงนะครับรถคันนี้ใส่มาอย่างเท่เลยนะฮะ ก็ <coughs> สภาพโดยรวมๆก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็รถคันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นคานหน้าหรือเพลาท้ายนะครับเป็นของฮีโน่นะฮะแล้วก็ <coughs> อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับเป็นของฮีโน่เวลาใช้งานเนี่ยเรื่องความทนทานเขาก็ขึ้นชื่อของเขานะฮะ สภาพภายในโดยรวมนะครับเรามาดูภายในฝั่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะก็ยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอยู่ในสภาพที่ ไม่มีความกังวลใดๆเวลาใช้งานลำโพงก็เปลี่ยนนะครับวิทยุผมก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยเป็นชนิดมีรีโมทให้พร้อมด้วยนะฮะ ยางหน้าก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะฮะ สรุปแล้วภาพรวมๆรถคันนี้ ตอนนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับราคาหลังจากที่ผมใส่กระบะเสร็จนะครับผมตั้งไว้อยู่ที่ 480,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 480,000 บาทสามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับตามเครดิตของลูกค้านะครับถ้าสนใจนะครับก็กิ้งก้างเข้ามาที่ผมได้เลยนะฮะ0816577048 ผมชาญชัยนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง0898914921 ซึ่งเป็นเบอร์ของคุณตุ๊กตานะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับรถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองนะฮะถ้าสนใจก็ท่านใดที่ยังไม่เคย รู้จัก Dream Motor นะครับก็ลองพิมพ์เข้าไปใน Google Map นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Dream Motor แล้วก็ Dream Google Map ก็จะพาท่านเข้ามาที่ Dream Motor มาถึงรถคันนี้นะครับแล้วก็ท่านใดที่ดูในช่องของ Dream Motor ก็ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆจะได้นำรถบรรทุกมาบอกกล่าว ให้กับหลายๆท่านที่สนใจได้รู้ว่า Dream Motor มีรถอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ